ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบแปด ชื่อตอนว่าแผนชั่วของเย่ชิงเฉิน เจ้าชายกาทองคำทำหูทวนลมกับคำพูดของเย่ชิงเฉิน ยังคงกรอกสุราเข้าปากอย่างบ้าคลั่ง ราวกับว่าต้องการอาศัยสุราให้เมามาย จะได้ลืมความทุกข์ได้ทั้งหมด ในใจของเขารู้สึกอึดอัดจนสุดจะทน เย่ชิงเฉินมองดูเจ้าชายกาทองคำที่ต้องการจะเมาท่าเดียวแล้วถึงกับหัวเราะออกมา และกล่าวว่าพี่ชายกาทองคำ หากจะกล่าวถึงสถานะของพี่แล้ว ความเห็นส่วนตัวของข้ามองว่า ความจริงแล้วพี่นั้นเป็นที่อิจฉาสำหรับคนทั่วโลกมากพออยู่แล้ว ข้าเองก็รู้สึกว่าแม่นางเมี่ยวฉานไม่ว่าจะด้านความงาม หรือว่าด้านพรสวรรค์และหรือด้านสติปัญญา รับรองได้ว่าไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณหนูของตระกูลเจียน มีแต่ข้อดีไม่มีข้อด้อย อีกทั้งแม่นางเมี่ยวฉานก็มีใจที่ลึกซึ้งต่อพี่ อย่าได้กล่าวถึงนาง ในเวลานี้เจ้าชายกาทองคำราวกับว่าเป็นแมวที่ถูกเหยียบหาง ทันใดนั้นก็ลุกขึ้นยืนทันทีและคำรามเสียงดังทีหนึ่งและกล่าวว่า อย่าเอ่ยถึงชื่อนาง เพราะเรายังคงนั่งดื่มสุรากันได้อีก เอาล่ะ เอาล่ะ พี่ อย่าได้มีอารมณ์ ไม่พูดไม่พูดข้าไม่พูดอีกก็แล้วกัน เย่ชิงเฉินหัวเราะกล่าวพร้อมกับโบกมือเชิงให้นั่งลง เจ้าชายกาทองคำส่งเสียงฮึ่งออกมา ทิ้งตัวนั่งลงพร้อมกับยกสุราขึ้นซดอย่างหนักต่อไป เย่ชิงเฉินมองดูเจ้าชายกาทองคำแล้วเผยให้เห็นถึงรอยยิ้มออกมาและกล่าวว่า พี่ชายกาทองคำที่มั่นคงต่อคุณหนูตระกูลเจียน ความจริงแล้วใช่ว่าพี่นั้นจะไม่มีโอกาส พี่นั้นยังคงมีโอกาสที่ครอบครองสาวงามได้อีก โอกาสเช่นใดกัน เจ้าชายกาทองคำวางไหสุราที่อยู่ในมือทันที จ้องมองไปยังเย่ชิงเฉินเมื่อได้ยินคำพูดเช่นนี้ เย่ชิงเฉินทำไตร่ตรองอยู่นิดนึงและกล่าวว่า เรื่องนี้นะหรือ ใช่ว่าข้าไม่ยอมบอกกล่าวต่อพี่นะ เพราะว่าหากว่าข้าพูดเกินไป เกิดเข้าถึงหูแม่นางเมี่ยวฉาแล้วก็ข้าไม่กลายเป็นคนไม่ดีในสายตาของทุกฝ่ายหรือ เรื่องของข้าไม่จำเป็นต้องให้นางมายุ่ง เจ้าชายกาทองคำคำรามออกมา ในขณะนี้เขาได้พยายามที่จะสะกดอารมณ์ความโกรธของตัวเองอยู่มิฉะนั้นแล้วเวลานี้เขาคงคลั่งไปแล้ว เมื่อมองดูเย่ชิงเฉินที่ทำทีจะพูดแต่ก็ไม่พูด ทำให้เจ้าชายกาทองคำกล่าวด้วยน้ำเสียงน่าเกรงขามออกมาว่า พี่เย่ ท่านกับข้ายังคงเป็นพี่น้องกันหรือไม่ หากเป็นพี่น้องกันก็ขอให้บอกมาตามตรง ได้ได้ได้ พี่ชายกาทองคำอย่าเพิ่งมีอารมณ์ ข้าบอกแล้ว แต่พี่ชายอย่าได้ไปบอกต่อแม่นางเมี่ยวฉานล่ะว่าเป็นความคิดของข้า เพื่อไม่ให้แม่นางเมี่ยวฉานเข้าใจผิดว่าเป็นความคิดของข้าที่ให้พี่ชายนั้นไปตามจีบคุณหนูตระกูลเจียน ถึงเวลานั้นแม่นางเมี่ยวฉานเข้าใจผิดคิดว่าข้าเป็นคนแยกพวกท่านทั้งสองออกจากกัน ข้ากระโดดลงแม่น้ำก็แก้ตัวไม่ได้เลยเชียวนะ เย่ชิงเฉินเร่งรีบกล่าวออกมา เจ้าชายกาทองคำกล่าวอย่างจริงจังว่า ใครบอกว่าข้ากับนางเป็นคู่กัน ข้ากับนางไม่เคยคู่กันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เย่ชิงเฉินเผยหนึ่งรอยยิ้มออกมา จากนั้นก็กล่าวอย่างช้าๆว่า ความจริงแล้วการที่พี่นั้นคิดจะได้ใจของคุณหนูตระกูลเจียนก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ คุณหนูตระกูลเจียนเป็นผู้ที่หยิ่งผยองและถือดี หากคิดจะสยบนาง ก็ต้องแข็งแกร่งกว่านาง เหตุใดคุณหนูตระกูลเจียนถึงได้ไปอยู่กับหลี่ชีเย่ล่ะ ก็เพราะว่าชื่อความโหดของหลี่ชีเย่ที่ดังกระฉ่อน เคยสู้รบกับอาณาจักรนักปรุงยา ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของนางพอดีเลยล่ะ หลี่ชีเย่ ทันใดนั้นเจ้าชายกาทองคำเมื่อได้ยินชื่อนี้ก็กัดฟันแค้นทันที เมื่อนึกถึงหลี่ชีเย่และเจี้ยนหูซวงที่ร่วมโบยบินด้วยกันแล้ว เขาต้องริษยาจนแทบจะคลั่งขึ้นมา เย่ชิงเฉินกล่าวอย่างช้าๆว่า หากว่าพี่ต้องการจะพิชิตหัวใจของคุณหนูตระกูลเจี้ยน มันก็ง่ายมาก ข้อแรกเอาชนะหลี่ชีเย่ ข้อสองสังหารหลี่ชีเย่ซะ การเอาชนะหลี่ชีเย่ก็เท่ากับทำให้ภาพเพ้อฝันในความเป็นผู้ไร้ซึ่งผู้ต่อกรของหลี่ชีเย่ที่อยู่ในใจของคุณหนูตระกูลเจียน ต้องมลายหายไป การสังหารหลี่ชีเย่เท่ากับเป็นการตัดขาดความคะนึงหาของคุณหนูตระกูลเจียน เจ้าชายกาทองคำถึงกับเงียบขรึมขึ้นมาพักหนึ่ง และทำท่าทีไตร่ตรองเมื่อได้ยินคำพูดของเย่ชิงเฉิน <laughs> พี่ชายกาทองคำไม่ต้องบั่นทอนความฮึกเหิมของตนเอง แล้วเพิ่มพูนความทะเยอทะยานของผู้อื่น เย่ชิงเฉินพูดให้กำลังใจเขา ความจริงแล้ว พี่ชายกาทองคำนั้นได้หลอมรวมจุดเด่นของทักษะวิชาของสองตระกูลเข้าด้วยกันแล้ว เป็นการควบรวมสุดยอดทักษะวิชาเอาไว้ ในกลุ่มคนรุ่นใหม่ของยุคนี้ นับว่าไร้ผู้ต่อกรแล้วล่ะ แม้แต่ข้าเองก็ไม่เห็นจะกล้าแข็งไปกว่าพี่ชายกาทองคำ การที่พี่ชายกาทองคำพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ก็เป็นเพราะว่าประมาทศัตรูมากเกินไปเท่านั้นเอง หากว่าพี่ชายกาทองคำลงมืออีกครั้ง ขอเพียงมีการเตรียมการอย่างเต็มที่ รับรองว่าไม่มีใครสู้ได้ คำพูดของเย่ชิงเฉินทำให้เจ้าชายอีกาทองคำต้องลังเล คราวนี้ที่เขาพ่ายแพ้แก่เจี้ยนหวูซวง มันเป็นการทำลายความมั่นใจของตนเองโดยแท้จริง ทำให้ในใจของเขาไม่มีความมั่นใจอีกต่อไป พี่ชายกาทองคำลองนึกดู การที่ท่านพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ความจริงแล้วมันเป็นก็เพราะว่าความประมาทชั่ววูบเท่านั้นเอง ท่านไม่ได้นำอาวุธจักรพรรดิติดตัวไปด้วย อาศัยลำพังเพียงมือเปล่าไปสู้กับคนหนูตระกูลเจียน แล้วมันจะไม่เสียเปรียบได้อย่างไรกัน เย่ชิงเฉินทั้งปลอบทั้งให้กำลังใจ เรื่องนั้นมันก็จริง ภายใต้การปลอบและการให้กำลังใจของเย่ชิงเฉิน เจ้าชายกาทองคำมีอาการเมาแต่เดิมอยู่แล้ว ทันใดนั้นดวงตาทั้งสองก็ลุกวาวขึ้นมาทันที เย่ชิงเฉินกล่าวว่า พี่ชายกาทองคำได้บรรลุทักษะวิชาของจักรพรรดิอมตะจินเสอสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว และได้หลอมรวมเอาสุดยอดทักษะวิชาของเผ่าอีกาทองคำของพวกท่าน ตามความเห็นส่วนตัวของข้า หากพี่ชายกาทองคำได้รับอาวุธจักรพรรดิอมตะจินเสอแล้วก็อาศัยอาวุธชิ้นนี้บวกกับทักษะวิชาที่พี่ฝึกฝนมา ก็จะมีพลังอำนาจน่ากลัวเพียงใด แล้วผู้ใดจะสู้ได้กัน หากว่าพี่ชายกาทองคำมีอาวุธจักรพรรดิอยู่กับตัว ต่อให้เป็นข้าเกรงว่าก็คงสู้พี่ไม่ได้เลยนะ เย่ชิงเฉินพยายามชี้นำคำพูดของเย่ชิงเฉินทำให้ดวงตาที่เต็มไปด้วยความมึนเมาจากฤทธิ์สุราของเจ้าชายกาทองคำดูสดใสมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ และในเวลานี้เองบนตัวของเขาได้เปล่งประกายของดวงตะวันออกมาอีกครั้งหนึ่ง ความจริงแล้วสิ่งที่เย่ชิงเฉินพูดมานั้นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเมี่ยวฉานพูดสักเท่าไหร่ เพียงแต่เจ้าชายกาทองคำฟังคำพูดของเมี่ยวฉานไม่เข้าหูเท่านั้นเอง หากว่าพี่ชายกาทองคำสามารถเกลี้ยกล่อมเหล่าบรรพบุรุษภายในสำนักได้สำเร็จ สามารถอัญเชิญอาวุธของจักรพรรดิอมตะจินเสือออกมา แล้วมีการเตรียมตัวให้พร้อมอย่างเต็มที่ จากนั้นค่อยไปท้าดวลหลี่ชีเย่ การสังหารหลี่ชีเย่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายดายราวกับการปอกกล้วยเข้าปากอย่างนั้นหรอ เย่ชิงเฉินช่วยออกอุบายให้กับเขา และเมื่อหลี่ชีเย่ถูกสังหารไปแล้ว คุณหนูตระกูลเจียนก็ต้องจิตใจระส่ำไร้ที่พึ่ง เมื่อถึงเวลานั้น พี่ชายกาทองคำก็อาศัยกำลังที่แข็งแกร่งไปสยบนางเอาไว้ มีเท่ากับลงแรงเพียงครึ่ง แต่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนั้นหรอ หญิงสาวที่หยิ่งผยองและถือดีเช่นนาง หากพี่ชายยิ่งมีความแข็งแกร่งเท่าไหร่ นางก็จะยิ่งหลงไหลมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ขณะที่เจ้าชายกาทองคำตั้งหน้าตั้งตาฟังอย่างตั้งใจนั้น เย่ฉิงเฉินก็ได้หลอกลวงเขาให้ติดเข้าไปในหลุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮะ เจ้าแก่ตระกูลเมียวไม่ยอมให้ข้าได้ใช้อาวุธจักรพรรดิอมตะอยู่แล้ว หลังจากได้ฟังเย่ชิงเฉินพูดจบ เจ้าชายกาทองคำก็ส่งเสียงเฮือกออกมาอย่างไม่พอใจ ทั้งตัวนั่งลงพร้อมกับกล่าวมาด้วยความแค้นเคือง ความจริงในระยะหลังมานี้ เจ้าหุบเขากลืนสวรรค์ไม่ค่อยจะพอใจในตัวเขาอยู่หลายเรื่อง ในสายตาของเจ้าชายกาทองคำมองว่า สิ่งนี้เป็นการจงใจกลั่นแกล้งของเจ้าหุบเขากลืนสวรรค์ เกรงว่าในอนาคต เขาได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งเจ้าหุบเขาแล้ว จะแย่งอำนาจกับเขา ในสายตาของเจ้าชายกาทองคำมองว่า เจ้าหุบเขากลืนสวรรค์ต้องไม่ยอมสละตำแหน่งให้กับเขาด้วยความยินดีแน่เลย เรื่องนี้ไม่เห็นจะยากตรงไหน เย่ชิงเฉินยิ้มและกล่าวว่า ขอเพียงพี่ชายไปพูดดีๆกับแม่นางเมี่ยวฉานสักคำสองคำ อาศัยอิทธิพลของนาง บรรดาเหล่าบรรพบุรุษของหุบเขากลืนสวรรค์ ก็จะเห็นชอบตามข้อเสนอของแม่นางเมี่ยวฉานแล้ว ข้าไม่ต้องการรับความช่วยเหลือจากนาง เจ้าชายกาทองคำกล่าวอย่างน่าเกรงขามว่า จะว่าไปแล้วก็ใช่ว่าจะมีเพียงนางเท่านั้นที่มีอิทธิพล ผู้ที่จะบงการหุบเขากลืนสวรรค์ได้ ไม่ใช่นางที่เป็นหญิงอ่อนแอ แต่เป็นเผ่าอีกาทองคำของพวกเรา ถูกต้องถูกต้อง เย่ชิงเฉินรีบเร่งยิ้มและกล่าวว่า ในโลกสมุนไพรหิน มีใครบ้างล่ะที่ไม่รู้ว่า เผ่าอีกาทองคำเป็นเผ่าปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด เผ่าอีกาทองคำถึงจะเป็นเสาหลักของหุบเขากลืนสวรรค์ที่แท้จริง คำพูดเช่นนี้ของเย่ชิงเฉินสร้างความพึงพอใจลึกๆในใจให้กับเจ้าชายกาทองคำเป็นอย่างมาก เขาพยักหน้าอย่างเงียบๆ ถ้าหากพี่ชายกาทองคำยังรู้สึกว่าไม่เพียงพอ ในฐานะที่เป็นพี่น้องกัน ข้าสามารถช่วยพี่ชายกาทองคำได้อีกแรงหนึ่งนะ ไม่ทราบว่าพี่เย่ยังมีข้อเสนอแนะอะไรอีกอย่างนั้นหรอ เจ้าชายกาทองคำรีบเอ่ยถามขึ้น เขาได้ถือเอาเย่ชิงเฉินเป็นอาจารย์ที่ดีและเป็นมิตรแท้ มองว่าเย่ชิงเฉินเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนตายกัน จึงให้ความเชื่อมั่นในคำพูดของเย่ชิงเฉินเป็นอย่างมาก เย่ชิงเฉินกล่าวว่า ต้นกำเนิดของเผ่าอีกาทองคำมาจากเพลิงแก่นสุริยัน บังเอิญข้ามีทักษะวิชาลับอยู่แผ่นหนึ่ง สามารถกระตุ้นพลังของเพลิงแก่นสุริยันได้ หากพี่ชายกาทองคำใช้ทักษะวิชาลับนี้แล้ว จะทำให้พลังแฝงของพี่ชายกาทองคำสามารถระเบิดพลังออกมาได้อีกหลายเท่าตัว กระทั่งถึงสิบเท่า เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว ต่อให้หลี่ชือเย่มีความแข็งแกร่งเพียงใดก็ตาม ก็จะมีแต่ตายสถานเดียวเท่านั้น เรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ดีกระมัง ทักษะวิชาลับของแคว้นยอดภูผาศิลา จะถ่ายทอดให้กับบุคคลภายนอกได้อย่างไรกัน เจ้าชายกาทองคำส่ายหน้า เย่ชิงเฉินยิ้มและกล่าวว่า พี่ชายกาทองคำเข้าใจผิดแล้วล่ะ ทักษะวิชาลับนี้ข้าได้มาโดยบังเอิญ ไม่ใช่เป็นทักษะลับของแคว้นยอดภูผาศิลา ในเมื่อท่านกับข้าเป็นพี่น้องกัน แล้วยังจะต้องเกรงใจกันทำไม ขอเพียงพี่ชายกาทองคำสามารถสังหารหลี่ชีเย่ได้ ข้าย่อมต้องให้การสนับสนุนพี่ชายกาทองคำอย่างเต็มที่อยู่แล้ว กับแค่ทักษะวิชาลับเท่านั้นจะนับเป็นอะไรได้ ในเมื่อพี่เย่มีน้ำใจกับพี่น้องเพียงนี้ ข้าก็ไม่กล่าวขอบคุณแล้วนะ วันหน้าหากพี่เย่มีอะไรจะใช้ข้า ขอพี่เย่บอกมาได้เลย เจ้าชายกาทองคำกล่าวด้วยความรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง พี่ชายกาทองคำกล่าวเช่นนี้ออกจะห่างเหินเกินไปแล้วนะ ท่านกับข้าไม่ใช่คนอื่นคนไกล เย่ชิงเฉินหัวเราะและตบปากของเขา หลังจากที่เย่ชิงเฉินได้มอบทักษะวิชาแผ่นนั้นให้กับเจ้าชายกาทองคำแล้ว เจ้าชายกาทองคำจึงได้จากไปอย่างเร่งรีบ ก่อนจะจากไปได้กล่าวว่า ถึงแม้เจ้าแก่ตระกูลเมี่ยวจะไม่ยินยอมมอบอาวุธจักรพรรดิอมตะให้กับข้า แต่ทว่าเผ่าอีกาทองคำของข้าก็มีของวิเศษเหมือนกัน ร้อยข้าได้ของวิเศษมาแล้ว ข้าจะต้องสังหารหลี่ชีเย่กับมือให้จงได้ ขอให้พี่ชายกาทองคำประสบผลสำเร็จตามความมุ่งหมาย เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะไปคอยควบคุมการต่อสู้ด้วยตนเอง ช่วยส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจพี่ชายกาทองคำ เย่ชิงเฉินยิ้มและกล่าว ด้วยท่าทีที่เปี่ยมไปด้วยน้ำใจและมีความจริงใจยิ่งนัก หลังจากส่งสายตามองเจ้าชายกาทองคำไปไกลแล้ว เย่ชิงเฉินก็ได้ละสายตากลับมา เผยให้เห็นถึงรอยยิ้มที่เข้มข้นออกมา นายน้อย ท่านคิดว่าเจ้าชายกาทองคำจะทำสำเร็จหรือไม่ หลังจากเวลาผ่านไปนานแล้ว ผู้อาวุโสเมฆาทยานได้โผล่ออกมาและเอ่ยขึ้นมาอย่างช้าๆ สำเร็จอย่างนั้นเหรอ เย่ชิงเฉินส่ายหน้าและกล่าวว่า นั่นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย เป็นการรนหาที่ตายของเขา หากหลี่ชีเย่สามารถสังหารได้ง่ายดายเช่นนั้นแล้วก็ อาณาจักรนักปรุงยาจะปล่อยให้เขากำเริบเสิบสานอย่างนี้เหรอ เช่นนั้นแล้ว เจ้าชายมิต้องสูญเสียทักษะลับนั้นไปหรอกเหรอ ผู้อาวุโสเมคาทยานเอ่ยขึ้น เย่ชิงเฉินกล่าวด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่า ก็แค่ทักษะวิชาลับวิชาหนึ่งเท่านั้น จะเป็นอะไรไป ถ้าหากว่าเจ้าชายกาทองคำตาย เมื่อเป็นเช่นนั้น หลี่ชีเย่คงต้องยุ่งแน่ๆเผ่าอีกาทองคำต้องไม่ยอมเลิกราแน่ๆด้วยอิทธิพลของเผ่าอีกาทองคำในหุบเขากลืนสวรรค์แล้ว หุบเขากลืนสวรรค์ต้องเปิดศึกกับหลี่ชีเย่แน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นก็เป็นโอกาสของเราแล้วล่ะ หากเจ้าชายกาทองคำตาย เมื่อถึงตรงนี้สายตาของเย่ชิงเฉินก็เพ่งมองไปข้างหน้า เผยรอยยิ้มออกมาและกล่าวว่า เกรงว่าเมี่ยวชานจะต้องเสียใจจนแทบใจจะขาด กระทั่งต้องไปสู้ตายกับหลี่ชีเย่ ข้าอยากรู้นักว่า สุดยอดอัจฉริยะอันดับหนึ่งที่แท้จริงของหุบเขากลืนสวรรค์จะมีความแข็งแกร่งเพียงใด หากเมี่ยวชานตายไป ก็จะทุ่นแรงข้าไปได้มากทีเดียว ขาดคู่แข่งไปอีกหนึ่ง แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงทำไม่ได้ นายท่านมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม และมีสายตายาวไกล เท่ากับยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัว ต่อให้หลี่ชีเย่มีฝีมืออย่างไร ก็หนีไม่พ้นฝ่ามือของนายน้อยไปได้ ผู้อาวุโสเมคาทยานกล่าวชื่นชมออกมา ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบเก้า ชื่อตอนว่า โลกอสูรปีอานเปิด เวลานี้เย่ชิงเฉินจ้องมองไปยังระยะทางที่ห่างไกล กล่าวด้วยความหดหู่ว่า น่าเสียดายกับเมี่ยวชาน สาวงามที่เป็นเอกเช่นนี้ ช่างเป็นสาวงามที่แสนดีเพียงใดนะ ทั้งเฉลียวฉลาดทั้งกล้าหาญ บริสุทธิ์มีเมตตา งดงามและสูงส่ง หากข้าสามารถแต่งงานกับหญิงสาวเช่นนี้ ช่างเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันของบุรุษจำนวนเท่าไหร่ น่าเสียดาย เจ้าชายกาทองคำกลับเป็นแค่ไอ้งั่งคนหนึ่ง แม้มีพรสวรรค์แล้วจะมีประโยชน์อะไร เย่ชิงเฉินยิ้มและกล่าวอย่างจริงจังว่า หากว่าเจ้าชายกาทองคำแต่งงานกับเมี่ยวชาน พวกเขาสองประสาน แม้แต่ข้าก็ยังต้องหวั่นเกรงอยู่สามส่วน การประสานของพวกเขาทั้งสอง เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างแน่นอน เสียดายนะเสียดาย ที่เจ้าชายกาทองคำไม่รู้จักหวงแหนสิ่งนี้เลยแม้แต่น้อย ผู้อาวุโสเมคาทยานกล่าวว่า นับว่าเมี่ยวชานเป็นหญิงสาวที่ยอดเยี่ยมโดยแท้ แม้ว่าชื่อเสียงไม่เป็นที่ปรากฏ แต่รับรองว่าต้องไม่ด้อยไปกว่าใครอย่างแน่นอน ทุกสิ่งก็จะกลับกลายเป็นอดีตไป เมื่อเจ้าชายกาทองคำตาย ต่อให้เมี่ยวชานไม่ไปหาหลี่ชีเย่เพื่อสู้ตายไปข้างหนึ่ง เกรงว่าคงจะเสียใจจนแทบใจจะขาด และปลีกตัวจากโลกภายนอก เมื่อถึงเวลานั้น นางก็ไม่อาจจะสร้างความกดดันให้กับข้าได้อีก เย่ชิงเฉินกล่าวด้วยความมั่นใจ หลังจากผ่านไปชั่วครู่ใหญ่ เย่ชิงเฉินละสายตากลับมา สั่งการกับผู้อาวุโสเมคาทยานว่า ผู้อาวุโสไปบอกกล่าวต่อพี่ใหญ่ของข้าว่า ข้าเตรียมไปท้าดวลกับเหมยโอนาน เพื่อแก้แค้นให้กับน้องสามที่ตายไป นายน้อยเรื่องนี้มัน ผู้อาวุโสเมคาทยานถึงกับตกตะลึงนิดหน่อยเมื่อได้ยินเช่นนี้เพราะเขารู้ดีว่านายน้อยของเขาเป็นคนอย่างไร แน่นอนการที่ข้าให้เจ้าไปไม่ใช่แค่บอกกับเขาเพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวเจ้าควรจะเรียบเรียบเคียงเคียงถึงเวลาที่ข้าท้าดวลกับเหมยโอนานพี่ใหญ่ของข้าสามารถนำพาสิบแปดยุวราชันไปกวาดล้างอาณาจักรราชันถึงเวลาที่พวกเขาควรจะได้สร้างชื่อกันสักทีแล้วล่ะเย่ชิงเฉินกล่าวว่าสำหรับว่าจะต้องทำอย่างไรนั้นข้าไม่จำเป็นต้องกล่าวมากความแล้วนะ เรื่องนี้นายน้อยโปรดวางใจเมื่อถึงเวลานั้นราชันราชสีห์เก้าเสียนและสิบแปดยุวราชันจะต้องลงมือกับอาณาจักรราชันอย่างแน่นอนเรื่องนี้มอบให้เป็นหน้าที่ของข้าอืมดีมากเจ้าทำงานข้าก็วางใจเมื่อถึงเวลานั้นข้าก็จะวางใจไปล่อให้เหมยโอนานออกมา ผู้อาวุโสเมคาทยานกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นใจมากนักหลังจากที่เหมยโอนานไปจากอาณาจักรราชันแล้วอาณาจักรราชันก็จะกลายเป็นมังกรไร้หัวเมื่อถึงคราวที่ราชันราชสีห์เก้าเสียนกับสิบแปดยุวราชันลงมือกวาดล้างต่ออาณาจักรราชันแล้วก็คงจะง่ายดายละมัง ผู้อาวุโสเจ้าน่ะประมาทศัตรูมากไปอีกแล้วนะเย่ชิงเฉินส่ายหน้าหากทำเช่นนี้แล้วสามารถกวาดล้างอาณาจักรราชันได้แล้วก็เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เหมยโอนานกระโดดโลดเต้นได้ถึงตอนนี้เน่ะหรอหากว่าเหมยโอนานสามารถสังหารได้ง่ายดายเพียงนี้แล้วก็นางคงไม่สมจะเป็นศัตรูคู่แข่งคนสำคัญของข้าได้หรอกนะ ความหมายของน้อยๆคือ ผู้อาวุโสเมคาทยานลังเลนิดนึงและกล่าวว่าหรือว่านายน้อยจะจะให้พวกสิบแปดยุวราชันไปตาย เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้แล้วเขาก็รีบหุบปากไม่พูดต่อนี่เรียกว่าเป็นการเสียสละเย่ชิงเฉินกล่าวอย่างเมินเฉยว่าคิดจะทำการใหญ่ก็ต้องมีได้มีเสียถึงเวลาที่ควรจะได้จบสิ้นกันเสียทีหลังจากเรื่องของโลกอสูรปีอานจบสิ้นทุกอย่างก็ควรจะสิ้นสุดลงเสียทีตระกูลเจียนหลงก็ดีบรรดาเชื้อสายนิกายจักรพรรดิอมตะก็ช่างล้วนแล้วแต่จบสิ้นกันได้แล้วถึงเวลานั้นข้าก็จะได้นั่งบัญชาการทั่วโลกอย่างมั่นคงไม่มีผู้ใดมาสั่นคลอนข้าได้เมื่อถึงวันนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ใดไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายของจักรพรรดิอมตะใดล้วนแล้วแต่ต้องอ่อนข้อให้กับข้าไม่มีผู้ใดสามารถขวางทางที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งจักรพรรดิอมตะของข้าได้เมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้วดวงตาทั้งสองส่องประกายที่น่ากลัวออกมา ข้าเข้าใจแล้วผู้อาวุโสเมคาทยานทันทีนั้นก็ตาสว่างขึ้นและกล่าวว่าหากว่าสิบแปดยุวราชันต้องตายอยู่ในอาณาจักรราชันเช่นนั้นแล้วก็แคว้นนิกายทั้งหมดสิบแปดแคว้นและเชื้อสายจักรพรรดิอมตะต้องไม่ยอมเลิกลาอย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นบัญชีแค้นนี้ก็ต้องไปคิดกับตระกูลเจียนหลงเมื่อถึงเวลานั้นนายน้อยออกมาป่าวประกาศก็สามารถเรียกให้แคว้นนิกายทั้งสิบแปดและเชื้อสายจักรพรรดิอมตะมาเป็นศัตรูกับตระกูลเจียนหลงได้ ผู้อาวุโสนะ ผู้อาวุโส กลยุทธ์การมองของเจ้าถูกใจข้ามากจริงๆ แต่เจ้ายังมองตื้นเขินไปนิดหนึ่ง เย่ชิงเฉินยิ้มและกล่าวว่า นี่เป็นเพียงหนึ่งในเป้าหมายเท่านั้น การกระทำเช่นนี้เป็นการทดสอบดูธาตุแท้ภายในของตระกูลเจียนหลงไปในตัวด้วย หากเราสามารถรู้ถึงธาตุแท้ภายในของตระกูลเจียนหลงแล้ว ก็จะรู้ถึงธาตุแท้ภายในของอาณาจักรนักปรุงยา และป้อมปราการอสูรได้ด้วย หากตระกูลเจียนหลงไม่กลับเข้าสู่ยุทธภพ แล้วยังจะมีสิ่งใดยากอีก ในเมื่อหุบเขากลืนสวรรค์ถูกข้าจูงจมูกเดินตามอยู่แล้ว เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้ สายตาทั้งสองของเย่ชิงเฉินก็เพ่งตรงไปข้างหน้า และกล่าวว่า หากว่าตระกูลเจียนหลงกลับคืนสู่ยุทธภพ ได้ยินมาว่าตระกูลเจียนหลงเคยมีสิ่งต้องห้ามอยู่ เล่าลือกันว่า หากตระกูลเจียนหลงกลับคืนสู่ยุทธภพ จะต้องพบกับภัยพิบัติถูกล้างตระกูลได้ ข้ากลับต้องการจะรู้ว่ามันจะเลือดนองปฐพีเช่นใด ความคิดของคุณชายยอดเยี่ยมมาก ผู้อาวุโสเมฆาทยานยังต้องนับถือทั้งกายและใจและกล่าวว่า ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่นายน้อยจะจัดการกับหลี่ชีเย่ วางใจเถอะ ไม่ว่าจะเป็นหลี่ชีเย่ก็ดี เหมยโอนานก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พวกมันล้วนแล้วแต่ไม่อาจจะมีชีวิตรอดไปจากโลกอสูรปีอานได้ เย่ชิงเฉินกล่าวอย่างน่าเกรงขามว่า เว้นแต่ข้าจะพยักหน้า มิฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามอย่าได้หวังว่าจะมีชีวิตรอดจากโลกอสูรปีอานเลย โลกอสูรปีอานคือทุ่งสังหารของข้า เมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้ว ดวงตาทั้งสองของเขาก็เผยให้เห็นถึงจิตสังหารที่น่ากลัวออกมา นายน้อยโปรดวางใจ ข้าจะไปพบกับราชันราชสีห์เก้าเสียนเดี๋ยวนี้ เมื่อถึงเวลานั้น สิบแปด ยุวราชันจะต้องปรากฏตัวออกมาอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสเมฆาทยานตบอกยืนยันอย่างมั่นเหมาะกับเย่ชิงเฉิน ไปเถอะ เย่ชิงเฉินพยักหน้าและกล่าวด้วยความมั่นใจในความสามารถของผู้อาวุโสเมฆาทยานอย่างยิ่ง ตูม เสียงดังสนั่นสร้างความสั่นสะเทือนหวั่นไหวไปทั่วทั้งบริเวณซากปรักหักพัง ภายใต้การคาดหวังของทุกคน ในที่สุดโลกอสูรปีอานก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว บรรดาผู้ฝึกตนที่เฝ้าอยู่ณบริเวณซากปรักหักพังทั้งหมดลุกขึ้นยืนทันที นั่งกันไม่ติดอีกต่อไป ยามเมื่อโลกอสูรปีอานปรากฏนั้น ปรากฏเป็นประกายศักดิ์สิทธิ์ไร้ที่สิ้นสุดประทุออกมาจากประตู เหมือนกับเป็นเม็ดที่สว่างไสวไร้ขีดจำกัดถูกโปรยขึ้นไปด้านบนท้องฟ้า ส่องแสงสว่างไสวจนท้องฟ้าสว่างไปทั่ว แม้แต่ดวงตะวันที่อยู่บนท้องฟ้าก็ยังคงต้องอับแสงลงไป ในที่สุดเมื่อประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ได้จางลงไปแล้ว ทำให้ประตูดูคงที่ไม่มีการเคลื่อนไหวอีกต่อไป ตอนนี้ไม่ปรากฏเม็ดที่สว่างไสวพวยพุ่งออกมาอีกแล้ว เมื่อมองลอดผ่านประตูเข้าไป สามารถมองเห็นภายในโลกอสูรปียานได้อย่างเลือนราง โลกอสูรปีอานปรากฏแล้ว บุกเข้าไป ในเวลานี้ ทุกคนราวกับว่าบ้าคลั่งกันไปแล้ว ต่างยื้อแย่งกันเข้าไป ไม่มีใครยอมใคร ดังคลื่นทะเลที่ถาโถมเข้าไปภายในประตูนั้น ในเวลานี้บรรดาผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในบริเวณซากปรักหักพังทั้งหมด ต่างตื่นเต้นดีใจเป็นยิ่งนัก ทั้งหมดคึกคักราวกับว่าไก่ที่ถูกฉีดยากระตุ้น ไม่มีใครยอมช้ากว่าใคร ในการที่จะเข้าไปยังโลกอสูรปีอานให้ได้ จะอย่างไรก็ตามไม่มีใครอยากจะพลาดสำหรับโชคที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคเช่นโลกอสูรปีอานนี้ไป กระทั่งมีเชื้อสายจักรพรรดิอมตะบางแห่ง ต้องการจะได้สุดยอดศิลาศักดิ์สิทธิ์ในใต้หล้าสักชิ้นหนึ่ง การปรากฏตัวของโลกอสูรปีอานทุกครั้ง จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นสุดยอดในโลกปรากฏออกมาด้วย เช่น โอสถจักรพรรดิที่อยู่ในตำนาน หรือสุดยอดทักษะวิชาโบราณที่หลงเหลือมาตั้งแต่อดีตที่เนิ่นนานมาแล้ว หรือว่าอาวุธสมัยโบราณ และอาวุธเหล่าศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตำนาน ครั้งที่สร้างความฮือฮาที่สุดก็คือ เมื่อตอนที่อาณาจักรนักปรุงยาได้รับศิลาศักดิ์สิทธิ์ก้อนหนึ่ง เล่าลือกันว่าคราวนั้นจู่ๆโลกอสูรปีอานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ประหลาดขึ้นอย่างกระทันหัน เป็นที่หวั่นไหวอย่างยิ่ง รายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันครั้งนั้น ไม่ได้มีการจดบันทึกเอาไว้โดยละเอียด แต่ทว่าผู้คนจำนวนมากในยุคหลังต่างก็รู้ว่าจากการเปลี่ยนแปลงที่ประหลาดในครั้งนั้น ปรากฏเป็นศิลาศักดิ์สิทธิ์ก้อนหนึ่งหล่นลงมาจากโลกอสูรปีอาน และศิลาศักดิ์สิทธิ์ก้อนนี้อาณาจักรนักปรุงยาก็เป็นผู้ที่ได้ครอบครองมัน ต่อมาศิลาก้อนนี้ได้บรรลุและสืบทอดเจตจำนงแห่งสวรรค์ กลับกลายเป็นจักรพรรดิอมตะที่ไร้ซึ่งผู้ต่อกร และก็คือจักรพรรดิอมตะคนที่สองของอาณาจักรนักปรุงยา จักรพรรดิอมตะปีซือนั่นเอง การปรากฏตัวทุกครั้งของโลกอสูรปีอาน ก็จะมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยกลับไป มีคนที่ต้องตายอย่างน่าอนาถอยู่ภายในโลกอสูรปีอาน และที่ยิ่งกว่านั้นก็คือ บรรดาเหล่าเชื้อสายของจักรพรรดิอมตะบางแห่งต้องตายเรียบทั้งนิกายก็มี แต่ทว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ไม่มีสิ่งใดที่จะมาขวางกั้นอารมณ์ที่ต้องการเข้าไปภายในโลกอสูรปีอานได้ ทุกคนต่างต้องการเป็นผู้โชคดีกันทั้งนั้น ทุกคนหวังว่าจะเป็นผู้ได้รับโชควาสนาที่ดีที่สุดจากโลกอสูรปีอานทั้งสิ้น เมื่อเห็นประตูอยู่ในลักษณะที่คงที่แล้ว หลี่ชิเย่หัวเราะทีหนึ่งและกล่าวกับทุกคนว่า พวกเราก็เข้าไปกันเถอะ มีของดีรอพวกเราอยู่นะเนี่ย นายหญิงฉีเยียนเอ่ยถามขึ้นมาว่า ไม่รอเทพธิดาหมิงหรือ นางเองก็รู้ว่านายน้อยของนางเคยนัดหมายกับหมิงเย่เสียเอาไว้ ว่าจะเข้าไปยังโลกอสูรปีอานพร้อมกัน พวกเราเข้าไปกันก่อน ข้าจะพาพวกเจ้าไปสถานที่บางแห่ง สำหรับเย่เสียนะเหรอ รอให้ข้าจัดแจงเรื่องราวต่างๆของพวกเจ้าให้เรียบร้อยเสียก่อน แล้วข้าเข้าไปยังเมืองปีอานกับนาง หลี่ชีเย่ส่ายหัวเบาๆ <laughs> ฮ่าเจ้าหลี่ชีเย่ ข้าก็อยากจะไปเมืองปีอานด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆแล้ว หลงจิงเซียนใจกล้ามากกว่า นางยิ้มแป้นแลนและพูดจาตามตื้อพัวพันกับหลี่ชีเย่ทันที ไม่ เจ้าควรจะไปที่เดียวกันกับเจี้ยนหูซวง หลี่ชีเย่มองดูหลงจิงเซียนที่ตามตื้อและส่ายหน้า นี่เจ้าทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง ดวงตาที่กลมโตและดุดันดั่งพยัคฆ์ของหลงจิงเซียนจ้องมองเขม็งไปยังหลี่ฉีเย่มือเท้าสะเอวและกล่าวว่าหมิงเย่เสียอาศัยอะไรไปในเมืองปีอานได้แต่ข้าไปไม่ได้หรือว่าหมิงเย่เสียงดงามกว่าข้าอย่างนั้นหรอหรือว่าหมิงเย่เสียมีเสน่ห์มากกว่าข้าหลี่ชีเย่มือบีบจมูกโด่งของนางและกล่าวว่า เจ้าตัวแสบจะบ้าก็ให้มันน้อยๆหน่อยการที่ข้าพาหมิงเย่เสียไปเมืองปีอานนั้นหาใช่เป็นเรื่องของวิเศษการไปเมืองปีอานของนางเป็นเพราะว่าวาสนาของนางเข้าใจไหมชะข้าไม่เชื่อหรอกนะลือกันว่าที่ที่เป็นวาสนาที่สุดของเมืองปีอานลือกันว่าที่ตรงนั้นมีสมบัติจักรพรรดิของปีอานอยู่ในนั้นหลงจิงเซียนทำตาค้องใส่หลี่ชีเย่ทีหนึ่งเจ้าอย่าทำเป็นหลอกข้าเพราะเห็นว่าข้าอายุยังน้อยไม่รู้เรื่องอะไร เมืองปีอานมีวาสนายิ่งใหญ่อยู่นะใช่ แต่ทว่าวาสนาที่ว่านั้นต้องขึ้นอยู่กับว่าเป็นใครใช่ว่าเจ้าอยากจะได้ก็ได้เลย วาสนาเช่นนี้ต่อให้เป็นจักรพรรดิอมตะก็ไม่สามารถได้มันมาเจ้าไปเมืองปีอานเท่ากับเป็นการเสียโอกาสโดยเปล่าประโยชน์กับการที่มีโอกาสได้มาสักครั้งที่โลกอสูรปีอานหลี่เชียบีบจมูกที่สวยโด่งของนางและกล่าวว่าไม่ต้องมาต่อรองกับข้าสรุปข้าจะไม่พาเจ้าไปเมืองปีอานอยู่แล้วฮะมันจะมีดีอะไรนักหนาข้าไม่เห็นจะอยากได้เลยหลงจิงเซียนเหลือบมองหลี่ชีเย่ด้วยท่าทีหยิ่งผยองจากนั้นก็จ้องมองไปยังหลี่ชีเย่ นี่ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้ไปยังเมืองปีอานแต่ก็ไม่เห็นจะต้องไปกันกับสาวน้อยตระกูลเจี้ยนี่ใครเขาอยากจะเดินไปกับเจ้ากันเจ้าคิดจะเดินไปกับข้าข้ายังไม่ยินดีเลยเจียนหวูซวงกล่าวดูแคลนด้วยท่าทีจริงจังต่อหลงจิงเซียนเชอะเจ้าคิดว่าข้าอยากนักหรอหลงจิงเซียนโต้ตอบทันทีต่อให้ต้องอยู่กับนายหมานายแมวข้าก็ไม่ต้องการไปกับเจ้าเมื่อไหร่ที่พวกนางทั้งสองทะเลาะกันขึ้นมาพวกปีศาจกิ้งก่าสี่ตาก็ได้แต่ต้องหลบไปไกลๆไม่อยากจะโดนลูกหลงเข้าไปด้วย เอาล่ะพวกเจ้าทั้งสองเลิกทะเลาะกันได้แล้วหลี่ชีเย่กล่าวตัดบทพวกนางและกล่าวว่าข้าบอกว่าพวกเจ้าสองคนต้องอยู่ด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่าเรื่องมากการทะเลาะกันระหว่างหลงจิงเซียนกับเจี้ยนหมูซวงนั้นมีเพียงหลี่ชีเย่เท่านั้นที่สามารถยุติลงได้ เมื่อใดที่หลี่ชีเย่ขมึงตาใส่นางทั้งสองก็ได้แต่ต้องหุบปากขณะที่หลงจิงเซียนรีบคล้องแขนหลี่ชีเย่เอาไว้นั่งอยู่ข้างกายหลี่ชีเย่ก้มหน้าเบาๆราวกับว่าเป็นภรรยาที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมและกล่าวอย่างแผ่วเบาว่าข้าเชื่อฟังคำพูดของท่านพี่การเปลี่ยนแปลงท่าทีที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้หญิงฉีเยียนที่เพิ่งมาใหม่รับไม่ทันและรู้สึกตะลึงกับท่าทีของนางนี่มันจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเกินไปแล้วกระมังขณะที่เจี้ยนหูซวงส่งเสียงเชอะออกมามองหน้านางแวบหนึ่งอย่างดูแคลนขณะที่หลงจิงเซียนกลับดึงตัวหลี่ชีเอาไว้อย่างสนิทสนมและมองเจี้ยนหูซวงอย่างท้าทายเจี้ยนหูซวงเลยหันมองไปทางอื่นเสียเลย